นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันพุธแรม 4 ค่ำเดือนยี่ปีขาน วันนี้เหมาะแก่การสร้างกุศล ไหว้พระขอพรนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนเงิน สีอับโชคของวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังโปงขามชัยซิงเอี้ยเจ้าแม่กวนอิมพระพิฆเนศเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอใบไม้ปอป่าผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภาและมอม้าเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวน เลขมงคลวันนี้เลข0เลข9และเลข8 Mindset วันนี้ ทอม ฮิดเดอร์ตันกล่าวไว้ว่าอย่าตัดสินคนจากสิ่งที่เขาคนนั้น เคยเป็นหรือเคยผิดพลาดมาก่อน ให้เขาได้แสดงตัวตนในปัจจุบัน และมองเขา ในสิ่งที่เขาเป็นในปัจจุบันขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ